สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนคลิปนี้พามาดูวิธีการยึดแผงด้วย clamp lock แบบ U-Lock ตัวใหม่ของ PSI ครับเป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับใครที่จะติดตั้งโซล่าเซลล์ใช้เองในการยึดแผงเนี่ยเรามีวิธีการยึดอย่างไรบ้างนะครับซึ่งวิธีการยึดมันก็มีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ clamp lock นะครับหรือว่า จะใช้ตัวเหล็กฉากนะครับร้อยกับรูเข้าไปนะครับและอีกวิธีหนึ่งนะครับก็จะเป็นวิธีใช้ U-Clamp ตัวใหม่ซึ่งมีการใช้เริ่มที่จะเยอะขึ้นแล้วตัวนี้แทบจะไม่ต้องเจาะเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าเพื่อความแข็งแรงมันก็จะมีให้ยึด U-Clamp กับเหล็กอีกทีนะครับมาดูกันครับตัวนี้คือ U-Clamp นะครับมันมี2ขนาดคือเหล็กหน้า3แล้วก็เหล็กหน้า4นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นรูปร่างแบบนี้ครับลักษณะจะเป็นแบบนี้เป็นตัว U แบบนี้แล้วครับแล้วก็ตัวนี้เป็นฟันปลาสำหรับตัวล็อกลงกับแผงจะมีรูสำหรับยึดน็อตนะครับตัว U-Clamp กับเหล็กคานที่เรายึดอีกทีเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนนะฮะแล้วก็ตัวนี้น็อตสำหรับทำการขันรัดให้แน่นนะฮะตัวนี้สำหรับ3คูณ 1.5 หรือเหล็กหน้า3นั่นเองนะครับของผมเนี่ยเหล็กเนี่ยไม่ใช่หน้า3มันอยู่ที่ประมาณ 2.7 นิ้วประมาณนั้นในการใช้งานผมก็หาตัวแผ่นมา สอดตรงกลางตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ความหนามันได้3นิ้วนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่เราทำโครงสร้างวางแผงเสร็จแล้วนะครับคานตัวนี้ก็จะเป็นหน้า3คูณ 1.5 นิ้วก่อนที่จะยึดนะครับผมจะทำการหาตำแหน่งของแผงแรกก่อนเนื่องจากถ้าแผงแรกได้ตำแหน่งแล้วแผงต่อๆไปก็แค่ประกบเข้าหากันนะฮะก็สามารถที่จะติดไล่กันไปยาวๆเลยนะครับผมจะวัดจุดนี้นะครับปลายแผงตรงนี้มาหาตรงนี้นะครับว่ากี่เซนติเมตรแล้วก็ฝั่งนี้มาหาตรงนี้กี่เซนติเมตรขีดไว้ให้เท่ากันนะครับจากนั้นเราก็วางแผงนะครับแล้วก็ค่อยๆเคาะเอาเส้นตามที่เราตั้งไว้จากนั้นเราก็ยึด clamp lock ลงไปนะครับลักษณะของ clamp lock ก็จะอยู่แบบนี้นะครับอันนี้ผมใช้ตัวไม้ฝาเชอร่านะครับสอดเข้าไปเนื่องจากเหล็กของผมมันไม่ได้หน้า3นะฮะมันเป็น 2.7 นิ้วนะครับแต่ว่าแนะนำถ้าใช้ตัวเนี้ยผมแนะนำให้ใช้ตัวเหล็กหน้า3เต็มๆสเปคเต็มๆเลยนะฮะแล้วก็สอดเข้าไปเราก็ทำการขันตัวนี้ตัวนี้ก็จะยึดลง ถ้าเรากังวลว่าในอนาคตตัวนี้มันจะเคลื่อนนะครับให้เรายิงน็อตติดเข้าไปได้เลยเดี๋ยวผมจะสาธิตการยิงน็อต1ตัววิธีเอาให้มันแน่นนะฮะเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูแบบนี้แผงก็จะยึดติดกันแต่มันไม่สนิทนะฮะ เพราะแผงเป็นปกติมันจะตรงกลางมัน จะโค้งว้าวนิดหนึ่งปกติแล้วถ้าเขาจะกันน้ำเนี่ย ทำเป็นโรงจอดรถเขาจะมีซีลนะฮะสำหรับแผงโซล่าเซลล์มันมีนะครับซีลสอดข้างบนนะฮะไม่ให้น้ำไหลลงมาอีกนะฮะอันนั้นก็ไปลองค้นหาศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะฮะ วิธีติดตั้งนะครับ ตรงนี้ถ้าตัวนี้เป็นเหล็กหน้า 3 ไม่ต้องใช้ตัวนี้เลยนะครับสอดเข้าไปมันก็จะล็อกกันพอดีเนี่ยครับเหล็กของผมเนี่ย 2.7 นิ้วนะครับถือว่าสเปคมันไม่ได้เต็มสมัยก่อนที่ซื้อนะแล้วก็คุณภาพเหล็กเนี่ยไม่ดีเลยตอนนั้นก็คือเป็นราคาถูกอันนั้นเข้าใจนะฮะนี่มีสนิมขึ้นนะฮะตัวนี้ก็คือปัจจุบันให้เอาเหล็กที่คุณภาพดีๆสเปคเต็มนะครับแล้วก็การสนิมต่างๆเพราะว่าเราใช้งานระยะยาวนะฮะน็อตตัวนี้ค่อนข้างที่จะแน่นและฝืดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการคลายตัวเนี่ยก็จะยากอยู่นะครับเขาออกแบบมาให้มันฝืดในนี้เลยนะครับ การขันเข้าขันออกเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้หนืดนะฮะตัวนี้แต่เราก็ ด้วยความมั่นใจเจาะรูขันเพิ่มเติมไปเลยนะครับคลายออกมาแล้วสอดเข้าไปนะครับ พอนิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับ เอาให้นี้ตั้งฉากนะครับ แล้วก็กดเข้าไปแบบนี้นะครับ ฟันปลาก็จะทำการล็อกอยู่นะฮะจากนั้นเราก็ ยิงน็อตเข้าไปนะครับ ขันใส่ เลือกระดับทองให้เหมาะสมนะฮะ โอเคนิดเดียวมันก็อยู่แล้วนะครับเนื่องจากมีตัวนี้รองอยู่นะครับเพราะฉะนั้น แค่นี้ก็แน่นแล้วก็เสร็จสิ้น แต่ว่าจุดเนี้ยมัน มีไว้ให้เรายิงน็อตเสริมป้องกันตัวเนี้ยเผื่อลมแรงๆมันคลายได้เราก็ยิงน็อตอัดเข้าไป2รูยึดตัวแคมป์เนี้ยติดกับเหล็กอีกทีได้เลยนะครับส่วนตัวน็อตที่ใช้ยิงยึดผมแนะนำเป็นแบบนี้นะครับเนื่องจาก เป็นน็อตที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะฮะแบบนี้นะครับสั้นขนาด1นิ้วนะครับหัวจะ ใช้บล็อกตัวนี้เบอร์8นะครับ ตัว U Clamp แบบนี้นะครับตกตัวละประมาณ40 บาทนะฮะอันนี้ผมสั่งจาก Shopee ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับ1แผงนะครับให้ใช้ทั้ง4จุดเลยนะครับเพื่อความแข็งแรงใครที่กำลังจะติดตั้งโซล่าเซลล์ใช้เองและนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งในการยึดแผงโซล่าเซลล์โดยที่เราไม่ต้องไปเจาะแผงระบบโซล่าเซลล์เนี่ยมันมีหลักๆเลย2ระบบใหญ่ๆคือ On Grid และ Off Grid นะครับเป็น standard เลยแต่ปัจจุบันมันมีแยกย่อยออกไปอีกเยอะมากอย่างเช่น On Grid นะครับ Hybrid นะครับ Off Grid Hybrid อีกระบบที่ผมใช้อยู่คือระบบ Off Grid 100% นะครับไม่ใช่ Hybrid ไม่มีการไฟฟ้าเข้ามาบายพาสในช่วงแบตเตอรี่หมดนะครับ Off Grid Hybrid ก็คือเวลาที่แบตเตอรี่ระบบของเราหมดระบบก็จะบายพาสไฟจากการไฟฟ้าไปจ่ายให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเราแทนณเวลานั้นพอตอนเช้าเนี่ยแบตเตอรี่ถูกชาร์จได้แรงดันที่เรากำหนดไว้ตั้งไว้มันก็มี ATS ในการสลับมาใช้ในภาคโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมนี่คือ Off Grid นะครับ Hybrid ระบบที่ผมใช้คือ Off Grid 100% เลยถ้าแบตเตอรี่หมดไฟก็จะดับเลยนะเพราะฉะนั้น ระบบโซล่าเซลล์ที่เราใช้กันโดยส่วนมากแล้วนะครับมันก็มีทั้ง 2 ระบบ ไม่ว่าจะเป็น on grid ก็ตาม on grid standard ก็คือจะไม่มีแบตเตอรี่ ระบบ on grid คือระบบที่ต้องขนานไฟกับการไฟฟ้า ระบบเนี้ยต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับในการติดตั้งระบบนะครับแต่ระบบ off grid 100%เหมือนที่ผมใช้งานอยู่ก็คือไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้า เพราะว่าเราผลิตไฟใช้เอง ไม่มีสายส่งจากการไฟฟ้าเข้ามานะครับเราผลิตเองดูแลระบบเอง ระบบสำคัญมากนะครับในการใช้โซลาร์เซลล์คือตั้งแต่ออกแบบระบบเลย หลายท่านถามมีแผงเท่านั้นเท่านี้ใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่ ต้องใช้อินเวอร์เตอร์เท่าไหร่สำคัญที่สุดครับ ก่อนจะซื้อระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าเราจะติดตั้งเองนะเราต้องออกแบบระบบให้ได้ก่อน ออกแบบระบบให้ได้ก่อนถึงรู้ว่าระบบเราต้องใช้แผงกี่วัตต์แบตเตอรี่อะไรยังไง ถ้าเป็นลำดับการศึกษาใช้งานแบบนี้ระบบจะมีปัญหาน้อย และที่สำคัญครับ ระบบโซลาร์เซลล์ต้องดูแลไปทุกปีครับ หลายท่านยังเข้าใจว่าระบบโซลาร์เซลล์ติดตั้งไปแล้วใช้ไฟฟรีไปตลอดชีวิต ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นเลย อายุการใช้งานมากที่สุดก็คือแผงโซลาร์เซลล์นี่แหละ 10-20 ปีนับไปนะครับ ลงมาสายไฟต่างๆอินเวอร์เตอร์แบตเตอรี่ไม่ใช่ขนาดนั้น ระบบต้องมีการดูแลจากผู้ใช้งานด้วยอยู่เรื่อยๆ ทุกๆ ปีนะไม่ว่าจะเป็นระบบ off grid 100%ของผมเนี่ย ผมติดระบบใช้งานเนี่ยผมดูแลตลอดดูแลทุกๆ ปี ไม่ว่าจะตั้งแต่ดูแลความสะอาดแผงก็ตาม เพราะว่าถ้าแผงมีฝุ่นเกาะเยอะการผลิตไฟก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว การผลิตไฟน้อยลง แต่การใช้งานเราก็เหมือนเดิม จะทำให้ระบบแบตเตอรี่ต่ำลงเรื่อยๆ และแบตเตอรี่เสื่อมได้นะครับในอนาคตที่เราใช้ถ้าเราไม่ได้เช็ดแผงเลย 1 ปีควรขึ้นไปดูแผงสัก 2 ครั้งนะครับรองลงมาระบบต่างๆอินเวอร์เตอร์เนี่ยถ้าฝุ่นเกาะเยอะ หรือแมลงจิ้งจกเข้าไปได้ก็เสียได้เหมือนกัน มันต้องดูแลไปเรื่อยๆนะฮะถ้าถามผมแล้วโซลาร์เซลล์ใช้งานฟรีตลอดชีวิตไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อยากให้ทำความเข้าใจมันเป็นเรื่องของการลงทุน สถานที่ไม่มีไฟเข้าถึงเนี่ยโซลาร์เซลล์ off grid ตอบโจทย์แล้วนะครับ ลงทุนซื้อระบบติดตั้งระบบนะครับ ระบบมีหลายแบบหลายเกรดมาก เนื่องจากอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ที่เข้ามาในเมืองไทยตอนนี้มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ก็ตาม แรงดันที่ผลิตตอนนี้นะครับมันเกิน 50 โวลต์ไปแล้ว บางครั้งตัวปั๊มน้ำตัว charger เองก็ผลิตมาไม่รองรับต่อการแรงดันที่มันเพิ่มขึ้นกำลังวัตต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับปั๊มน้ำแรงดันยังต่ำอยู่นะครับเมื่อก่อนอนุกรม 3 แผงสบายๆแต่ตอนนี้ยังผลิตปั๊มที่อนุกรม 3 แผง 150 โวลต์อยู่ แต่แผงเวลาอนุกรม 3 แผงทุกวันนี้เกิน 150 โวลต์ไปแล้ว ยกตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกซื้ออุปกรณ์ในปัจจุบันปีนี้ทุกๆ ปีนะฮะ อันนี้ปี 2025 ปีหน้าอุปกรณ์โซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์ตัวใหม่ก็จะเข้ามานะครับ แบตเตอรี่ชุดใหม่ก็จะเข้ามา แผงชุดใหม่ก็จะเข้ามา เทคโนโลยีใหม่ก็จะเข้ามาอีก ให้เลือกซื้ออุปกรณ์ณตอนนั้นที่มันมีให้ ดูอัปเกรดอัปเดตปัจจุบันมากที่สุดนะฮะอันนี้แนะนำเลยนะครับแล้วก็การติดตั้งระบบติดตั้งให้มันพร้อมให้มันเพียงพอบางครั้งเราไปคิดว่าเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มแบตอีก นะครับปี 2 ปีค่อยเพิ่มแบตค่อยเพิ่มแผงแต่ แบตล็อตนั้นไม่มีแล้วอย่างเงี้ยครับนะครับแผงแรงดันเมื่อก่อนไม่มีแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นติดตั้งระบบให้มันเพียงพอต่อการใช้งานการคำนวณให้คำนวณให้มันเกินไว้ให้คำนวณเกินไว้ เวลาเราใช้งานนะครับโอเคครับผมวันนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการติดโซล่าเซลล์ใช้เองเริ่มต้นตั้งแต่ออกแบบระบบให้ได้นะครับคลิปของผมก็มีการทำคลิปไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้ U Clamp ใครที่กำลังจะสั่งซื้อจะติดตั้งสนใจสั่งซื้อลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่คอมเมนต์แล้วก็ไปดูในนั้นได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ